สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา
โอ้แม่งจากไอ้
ใส่ข้อโลนนะครับ ดูครับ ทำเองได้ง่ายๆครับ ผมจะเริ่มทำแล้วนะครับ โคตรขออภัยครับขออภัย
โอ้
เร็วๆเพื่อนโบ
เฮีย
จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป
มันสับเข้าไม่ได้อ่ะ
นี่นะครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับ
เออ
จัดการเลย แล้วก็กดลงนะครับ กดสปริงลง แล้วก็หา ไขควงปากแบนนะครับ
เทคกันเฮากดลงโดนๆแม่งตัดออกให้เบิ่ง
เสียบเข้าไปตรงนี้ครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เสียบเข้าไปตรงนี้แหละครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วก็ต้องกดสปริงลงนะครับ
มึง
เฮียเลย
ได้ไป
ได้แล้วเพื่อนเลิฟ นี่นะครับ กดให้มันเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ได้แล้วก็หมุนออกได้ง่ายๆนะครับ นะครับ หมุนหมุนเรื่อยๆครับ
มันแก่นครับเมื่อกี้มันเลยไม่ออก
โอ้โห นี่ครับถ้าถอดออกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีแรกมันจะมีลูกยางอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แกะมันใส่ <laughs> แล้วมันก็จะมี ก็ใส่ให้มันครบแบบนี้ครับ
โอ้โหสาว
แล้วใส่หมุนหมุนกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะให้แน่นก็ ใส่น้ำยาอะไรล็อกเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วขันให้แน่นนะครับ ถ้าใส่แน่นมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ครับ ความต่ำก็ห่างจากเดิมเยอะเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ